Test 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 one test two test three โอเค เสียงมาแล้ว เสียงมาแล้วนะคะ เสียงมาแล้วค่ะ งงเหมือนกันตอนนี้ ใช่ค่ะ ถ้าตอนนี้ใช้เป็นแบบเหมือนไมค์เครื่องธรรมดาได้นะคะ โอ้ยังถือ buy เหมือนเดิมนะคะ ยังถือ buy เหมือนเดิม แต่เมื่อกี้พอลองต่อ sound card แล้วมันไม่เปลี่ยนเซิร์ฟเวอร์มันไม่เปลี่ยน device ให้ไปเป็นของ sound card ค่ะ เดี๋ยวต้องลองบ่อยๆค่ะ เพราะไม่งั้นมันจะเงียบเหงานะคะ ช่องอื่นเขาไลฟ์เขามีเพลงได้ไหมอะเขามีเพลงไหม ยังถือ buy นะคะ เมื่อสักครู่ขึ้นไปเกือบจะถึง TP1 เราแต่ไม่ถึงเด้อ เกือบถึงแต่ไม่ถึงค่ะ TP1 เราอยู่ที่ 92 เนาะ เมื่อกี้น่าจะขึ้นไปถึงประมาณสัก 91 กว่าๆเหตุผลที่ให้ buy นะคะ จริงๆเราอยากจะย่อกราฟให้ดูโครงสร้างจังเลยนะดูนะคะเมื่อวานเนี่ยเขาลงมา retest ตรงนี้เนาะ retest low เดิมเลยเนี่ย low เดิมเป๊ะๆเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้มันเป็น SR flip ด้วย เห็นไหม เป็นแนวต้านที่เปลี่ยนเป็นแนวรับนะ แต่รับเนี้ยถามว่าทำไมโค้ชถึงให้ buy อีกรอบนึง เห็นไหมคะว่าแนวรับเนี้ยเคยส่งกราฟขึ้นไปทำ higher high ได้นะ ลงมาอีกรอบก็เลยให้ใช้นะคะให้ใช้แน่นอนว่าตอนนี้กราฟเนี่ย ถ้ามองสวิงย่อยใช้คำนี้นะ มองสวิงย่อยเนี่ยเหมือนเสียโครงสร้างแล้วแหละ สวิงย่อยตรงนี้เนาะเสียโครงสร้างแล้ว เด้ง sell จะปลอดภัยนะคะ แต่อันนี้เป็นแค่โครงสร้าง 15 นาทีนะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาดูค่ะว่า สุดท้ายแล้วจะเป็นยังไง ถ้าณตอนนี้นะคะเรา buy ค่ะ buy ตามสวิงนี้เลยเนาะ เห็นไหม เพราะว่าเขายก low นะคะ ยก low เด้อ เห็นไหมคะ ยก low นะคะ ยก low เมื่อสักครู่นี้ลงไป retest เราก็เลยเข้านะ ก็เลยเข้า buy กัน buy ตอนนี้ทันไหม ก็ไม่ได้น่าเกลียดค่ะ แต่ว่าเรา SL ที่ swing low เดิมนะ ไหวไหมล่ะคะ ถ้าบริหารพอร์ตได้ก็ได้นะ เรา SL ที่ swing low เดิมเลยเนี่ยที่ 79อะค่ะ ถ้าเข้าจากตรงนี้ก็ระยะ 700 จุดนะคะ 700 จุดเลย เมื่อสักครู่กราฟดีดขึ้นไปแต่ก็ยังไม่ไปต่อนะ ยังไม่ไปต่อ สวัสดีค่ะ อย่างนั้นเดี๋ยวเรายังไงมาไลฟ์ YouTube กันบ่อยๆเนาะ เพราะว่ามันขึ้นกราฟได้ค่ะ โอ้ชอบไลฟ์แบบขึ้นกราฟได้แบบนี้มากกว่า สวัสดีค่ะคุณเล็ก ตอนนี้ยังคลองหน้า buy นะคะ buy เพราะว่าเขาย่อมา retest เนาะ โอ้เข้าที่ Fibo เนาะ กรอบสีฟ้าเล็กด้านบนนะคะ มันคือโซน retracement นะคะ เข้า buy กันตรงนั้น มาเราตามกันไปค่ะ ว่าเราจะไปที่ไหน ตามไปครับ ไม่รู้จะว่ายังไง สวัสดีค่ะ ตอนนี้ยังแยกไม่ได้เลยนะว่าระหว่างการไลฟ์กับการ stream มันต่างกันยังไงอ่ะ เพราะว่า YouTube มันมีให้เลือก2อย่างนะคะ เป็นไลฟ์กับ stream ตอนนี้เจอพี่เล็กไม่มีค่ะ เมื่อก่อนมีมันหายไปได้ไงก็ไม่ทราบ เขาขึ้นเป็นการไลฟ์กับการ stream ซึ่งก็ยังแยกไม่ได้เลยนะว่ามันต่างกันยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวนะ ขอมาส่องช่องตัวเองหน่อยสิ ขอเอาอีก account มาส่องช่องตัวเองหน่อย ช่องนี้จะเป็นช่องที่โอใช้ไลฟ์ประจำนะคะ เพิ่งไลฟ์วันนี้วันแรก ฝากกดติดตามกันด้วยจ้า เดี๋ยวโอยังเอาพยายาม จะพยายามอัพคลิปให้บ่อยๆค่ะ stream คือการเอาไลฟ์แชร์ออกไปค่ะ เพราะประเด็นคือตอนที่ให้ไลฟ์อ่ะมันให้เลือกว่าจะให้ไลฟ์หรือให้ stream จริงๆโอ้เลือกไลฟ์แต่ว่า พอไลฟ์แล้วมัน connect ไม่ได้สักทีอะค่ะ ขอบคุณค่ะ พี่เล็กบอกว่าตามโค้ชเสมอค่ะ กรอบสีฟ้าแบบนี้ทำยังไงคะ อ๋อ เดี๋ยวโอ้ทำให้ดูค่ะ stream คือการเอาไลฟ์แชร์ออกไปค่ะ และเป็นการนำมาเผยแพร่ซ้ำ แต่ว่ามันก็เป็นการไลฟ์ตอนนี้เลยนะ เราก็เลยงงไง ก็เลยงง ขอดูซิ เดี๋ยวยังต้องไปดูอีกเยอะนะคะ ใช้งานครั้งแรกจริงๆ ฝากทุกคนติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเห็นว่ามีประโยชน์ฝากแชร์ออกไปเนาะ เมื่อกี้สมาชิกถามว่าไอ้กรอบสีฟ้าโค้ชทำยังไง เดี๋ยวโอลบให้ดูนะคะ ปกติโอเป็นคนที่เทรดตามโซนเนาะ ก็จะใช้กรอบแบบนี้บ่อยหน่อย เลือกที่เครื่องมือค่ะ สมมุติถ้ายังไม่มีเนาะ ให้คลิกขวานะคะ คลิกขวาที่แถบเครื่องมือด้านบนค่ะ เลือก custom เนาะ แล้วเราสามารถที่จะมาเลือกเครื่องมือที่อยู่ฝั่งซ้ายตรงนี้ค่ะ มาไว้ฝั่งขวาได้ ถ้าเลือกมาก็สมมุตินะคะ อย่างนี้กด insert มันจะมาอยู่ฝั่งขวา แล้วมันก็จะขึ้นมาที่แถบ toolbar ของเราแบบนี้ค่ะ นะ ซึ่งสี่เหลี่ยมก็คือเป็น triangle เราเนาะ เราก็คลิกนี่เลยค่ะ draw triangle ค่ะ นี่เลย แล้วก็ตีได้เลยนะคะ วิธีการถ้าจะแก้ไขค่ะ มันต้องมีปุ่มนะ เห็นไหม มันจะขึ้นเป็นจุดๆ 4 มุมเลยนะคะ ให้เราคลิกขวาแล้วเลือก property ค่ะ อยากจะเปลี่ยนสีสัน หรืออยากจะทำอะไรได้เลยนะคะ อยากจะเปลี่ยนสี อยากจะทำอะไรได้เลย นี่แบบนี้นะ เราก็จะได้กรอบขึ้นมาแบบนี้แล้วค่ะ ที่เมื่อสักครู่นี้สมาชิกถามเนาะ ที่คุณเล็กถาม ใช่ค่ะ จริงๆมันเกิดจากการที่เราตีโซนเองค่ะ นะ เกิดจากการตีโซนของเรานี่แหละ ว่าเราจะรอที่โซนไหน ไม่ได้ขึ้นเอง ไม่ได้เป็น indicator นะคะ โอตีเองนะ กราฟมีย่อกลับมาอีกหนึ่งรอบนะคะ เมื่อสักครู่สะบัดขึ้นไปเนี่ยถึงแค่ประมาณ 91 ไม่ถึง TP1 แล้วเนาะ เรา TP1 ไว้ที่ 92 นะคะ ไม่ถึง TP1 ของเรา ใช่ค่ะ คลิกตรงเครื่องมือค่ะ ตอนนี้โอ้ก็ยังถือหน้า buy เหมือนเดิมนะคะ buy เพราะโอ้มองว่าเขาเป็นการย่อ retest เนาะ SL ที่ low เดิมค่ะที่ 79 นะคะ SL low เดิมที่ 79 จ้ะ เมื่อสักครู่มีสะบัดขึ้นไปให้ตื่นเต้นนิดหน่อย ที่ 91 แต่ว่า TP1 เราที่ 92 TP1 วันนี้ก็คือเส้นสีชมพูนะคะ ที่โอตีไว้เนาะ เส้นสีชมพูจ้ะที่ตีไว้ คือแนว TP เราค่ะ TP ค้นหาจากไหน 1 ก็คือแนวรับแนวต้านปกติค่ะ 2 ก็คือ Fibonacci นะคะ มาค่ะมา ยังถือปกติค่ะ มาดูนะคะว่า อย่าลืมนะ ถ้าเราเทรดตามโครงสร้างแบบนี้นะ SL ต้องอยู่ที่โลเดิมนะคะ ที่ 79 นะ อาจจะไกลนิดนึง นะคะ คลองหน้าบายไปค่ะ ขออนุญาตปิดไมค์สักครู่นะคะ ขอประทานอภัยค่ะ เสียงไม่ได้หายนะคะ พอดีโอปิดไมค์ค่ะ วันนี้แม่ผ่าตัด แล้วก็พี่สาวมีนัดตรวจก็เลยคุยกับที่บ้านนิดหน่อยค่ะ ตอนนี้เหมือนเดิมนะคะ เรายังยืนหน้า buy ค่ะ buy จากอะไร ตอนนี้โอ้มองว่าเป็นการย่อ retest เนาะ เดี๋ยวโอ้วิเคราะห์ให้ดูอีกทีนะคะ ก่อนจะปิดไลฟ์ดีใจมากเลยที่เราสามารถ โชว์กราฟได้แบบนี้นะ แล้วเราน่าจะได้ไลฟ์กันบ่อยๆนะคะ โอเค ประเด็นแรกนะคะ กราฟเนี่ยลงไปถึงที่รับเดิมเลย โอเค เห็นไหม แบบนี้ถามว่าเสียโครงสร้างขาขึ้นไหมโค้ชไม่ค่ะ เพราะมันก็ลงมาที่แนวรับแล้วก็เด้งเลยนะคะ ที่ 75 นะ 75 เสร็จปุ๊บยังไงต่อ 75 แล้วเราจะเห็นนะคะว่า swing high เนี่ยมันอยู่ตรงนี้ โอ้ขออนุญาตตี swing high ให้นะ โอเค อันนี้คือ low นะคะ ขอโทษค่ะ อันนี้คือ high ที่ส่งลงไปทำ low นะคะ เรามาดูโครงสร้างกันค่ะ อันนี้คือ high ที่ส่งลงไปทำ low แบบนี้ และตอนนี้ถามว่าเบรกได้ไหม เอาจริงๆนะ ถ้าไปดูที่ 1 ชั่วโมง ถือว่าไม่เบรกหรอก เพราะมันเป็นการ reject ทิ้งไส้นะ โอเคไหม ถ้าเบรกมันควรจะเบรกด้วยเนื้อ แต่อย่างหนึ่งที่เราเห็นคือ เห็นไหมว่า low มันยก ตรงนี้นะคะ low ยกขึ้นแบบนี้นะ low ยกขึ้นหน้าที่ของเราคือเราก็วัดสวิงสุดท้ายค่ะ เพื่อหาตำแหน่ง retest นะคะ นี่เลยวัดสวิงสุดท้ายแบบนี้ค่ะ เพื่อดูตำแหน่ง retest ซึ่งมันก็คือกรอบสีไอ้เทาๆที่โอตีเนี่ยค่ะ เพราะมันคือ Fibo 50 ถึง 78.6 กราฟย่อลงมา retest แล้วไม่หลุดนะคะ โอถึงเลือกที่จะ buy ค่ะ buy เนาะ buy เพราะทำ new high แต่อย่าลืมนะ นี่มันแค่ time frame 15 นาทีนะ โอก็เลยเลือก buy ค่ะ SL อยู่ไหน 79 ค่ะ คือ swing low เดิม ไม่ 75 หรือโค้ดไม่ค่ะ เพราะเราเช็ค จุดเข้าจากสวิงนี้นะคะ นี่เราดูสวิงนี้ เพราะฉะนั้น SL ที่ low เดิมค่ะ 79 อาจจะเผื่อสักเล็กน้อยประมาณ 200 จุดเนาะ แล้วก็ยืนหน้า buy ค่ะ ยืนหน้า buy และณตอนนี้สิ่งที่เรารอคือ TP ตามเส้นชมพู แคปหน้าจอไว้ใช้งานกันได้เลยนะคะ 92 95 98 จ้าหลุด 98 ได้โอ้มองที่ 07 และ 14 ค่ะนะ อันนี้เป็นแนวไว้ให้เทรดกันวันนี้ ใครพอใจกำไรเก็บได้เลยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากที่เข้ามางงๆกับ YouTube ไปด้วยกันนะคะ แล้วยังไงโอ้จะพยายามมาไลฟ์ช่องทางนี้บ่อยๆนะ จะมาไลฟ์ช่องทางนี้บ่อยๆค่ะ เราจะได้มาเทรดแบบมีกราฟ แล้วก็วิเคราะห์กราฟกันแบบนี้ ถ้าโอ้ว่างก็จะมาเปิดไลฟ์ให้บ่อยๆ ฝากทุกท่านนะคะ แชร์ช่องนี้ออกไปด้วยถ้าเห็นว่ามีประโยชน์นะ เรื่องเล่านักเทรดนะ แล้วเรามาเจอกันจ้า บ๊ายบาย คราวนี้ไปจริงแล้วนะ